สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาเปลี่ยนใบพัดของตัวโดรนนะครับ เนื่องจากว่ามันบิ่นนิดนึงนะครับ เวลาบิ่นนิดนึงแล้วก็จะมีเสียงก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่ามันมีใบพัดสำรองแถมมาให้อยู่แล้ว เห็นไหมครับที่ถุงอะไหล่มันจะบอกด้านนะครับของแต่ละมุมของตัวใบพัดว่ามันอยู่ส่วนไหน ผมจะเปลี่ยนด้านนี้ ผมก็เลือกตัวนี้ ผมก็จะจับตัวมอเตอร์นี้ให้มันแน่นๆนะครับ จากนั้นก็ใช้ไขควงที่แถมมาให้นะครับ หมุนไขน็อตตัวนี้ออกมา หมุนทั้งสองข้างเลย เปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นชุดไปเลยนะครับ ตัดถุงออกมา มันจะมีน็อตแถมมาให้ด้วยนะครับ สามตัวให้เป็นอะไร ผมก็แยกใบพัดเก่าออกมานะครับ แล้วก็เอาใบพัดใหม่เตรียมใส่ แล้วก็ใช้น็อตที่แถมมาใหม่ใส่ลงไปแทนตัวเก่า เวลาขันน็อตนะครับ หรือขันสกรูนะครับ ลงไประวังปีนเกลียวนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็คลายออก แล้วค่อยๆค่อยๆขันไปนะครับ จับตัวมอเตอร์ให้แน่นๆ แล้วก็ใส่อีกด้านนึงหมุนให้แน่นทั้งสองตัวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการเปลี่ยนใบพัดก็ข้อควรระวังก็คือการขันน็อตพยายามค่อยๆขันเข้าไป ถ้ารีบขันเข้าไปเดี๋ยวมันจะปีนเกลียวในการเปลี่ยนครั้งต่อไปมันจะลำบาก ก็ประมาณนี้นะครับในการเปลี่ยนตัวใบพัดของโดรน